ฉีดวัคซีนไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ ครับผม
นั่นไหมล่ะ
ขอบคุณครับ
ขึ้นมาได้อัดวิดีโอ
ฉีดวัคซีนไม่เป็นที่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ ใช่ไหมครับคุณหมอนวลครับ
ใช่ค่ะ
เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องมาฉีดวัคซีน ยังไงครับ
อ๋อพอดีก็ งวดนี้เป็นลงหมอพร้อมให้ประชาชน
ครับ
คนไข้ที่มาฉีดงวดนี้ลงหมอพร้อม
ครับ
แล้วก็เลือกมาตามลำดับ
ครับ
พอดีลงหมอพร้อม
อย่างที่อนามัยเมื่อแต่ได้มีการจัดฉีดไหมครับ
อนามัย มีเดี๋ยวจะฉีด วางแผนไว้วันที่11ขึ้นไปแต่ถ้าวัคซีนมาก็ได้ฉีดแน่นอน
ครับ ครับ
ตอนนี้รอวัคซีนค่ะ
จะเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องยังไงให้มาฉีดครับมันน่ากลัวไหมครับฉีดวัคซีน
ไม่น่ากลัวค่ะใครฉีดก่อนก็ฉีดเร็วปลอดภัย
น่ากลัวไหมครับ มีภูมิคุ้มกันนะครับเนาะ
มีภูมิคุ้มกัน
ครับ
เดี๋ยว ถ้าวัคซีนมาจะประชาสัมพันธ์
ครับผม
ทางหอกระจายข่าว
ครับครับขอบคุณท่าน
ทุกหมู่บ้าน
หมอนวลด้วยนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ไปเถอะ